ทำจุลินทรีย์ถังใหญ่ มีปัญหาในการคนจุลินทรีย์จนเหนื่อยเออ อยากเมื่อยแขนเออว่างั้นเถอะ อยากมีวิธีการที่ง่ายๆ ให้มาดูที่คลิปนี้ตัวเองตัวเองลองไปหยิบไม้มาสำหรับคนแบบไม้ที่ไม่ใช่ไม้ไม้ไม้จุลินทรีย์เราเลยสิ
จะไม่ไผ่
ก็ไม้ไผ่แหละที่สะอาดสะอาดนะที่สะอาดสะอาดนะรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคือเราจะทำเปรียบเทียบให้ดูว่าบางคนอาจจะใช้ไม้พายหรือว่าอาจจะเป็นไม้ไผ่ธรรมดาเนาะแล้วเวลาคนจุลินทรีย์ ก็จะบอกว่าเฮ้ย มันเหนื่อยอ่ะยิ่งทำหลายถังมันก็ยิ่งเหนื่อยแล้ว แล้วยิ่งทำหลายถังถ้าเป็นสูตรที่ใส่ไข่เยอะๆใช่ไหมคะทุกคนมันก็ต้องยิ่งมีแรงต้านเยอะไงไข่มันก็จะ อ่าทำให้อ่าเกิดความขุ่นของน้ำจุลินทรีย์เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมพอทำหลายๆถังคนจุลินทรีย์ทุกวันรู้สึกว่าเหนื่อยเออเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะมีวิธีไงที่ทำให้การคนจุลินทรีย์ของเรามันง่ายขึ้นเออการคนจุลินทรีย์ของเรามันง่ายขึ้นเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะคือต้องให้เขาไปหาอุปกรณ์เปรียบเทียบในการ ในการคนจุลินทรีย์มาให้ก่อน ได้มาแล้ว อันเนี้ยก็คือไม้ธรรมดาสำหรับที่ คนทั่วๆไปหรือว่าทั่วๆไปเราเราทำใช้กันนะก็คือไม้ธรรมดาเนี่ยแหละอ่ะเวลาเราคนจุลินทรีย์มันก็จะต้องออกแรงเยอะหรือว่าอ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหมรู้สึกว่ามัน โอ้ลมแรง รู้สึกว่ามันจะต้องเกร็งแขนแล้วก็บังคับบังคับมืออะไรเงี้ยเนาะเนี่ยมันจะต้องใช้แรงเยอะใช่ไหมคะแล้วก็เราจะมีวิธีไหนทำให้การคนจุลินทรีย์ของเรามันง่ายขึ้นแล้วก็อาหารหรือไข่ที่มันกองอยู่ก้นถังเนี่ยมันแตกตัวได้เร็วอ้าวขอดูไม้หน่อยจ้า อันนี้คือ ไม้คนจุลินทรีย์นะคะที่เราทำขึ้นมาถ้าเป็นคนบ่อกุ้งนะใช้ใบตีน้ำที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้เนาะเอามาดัดแปลงของเราใช้แกลลอนสีดำก็คือแกลลอนฟอร์มาลินนี่แหละที่เราซื้อมาจาก ร้านค้าทั่วไปเวลาที่เราเอามาเราก็จะตัดบางส่วนออกไปเห็นไหมคะยกให้หน่อยอ่า แล้วก็จะใช้สว่านสว่านเจาะรูเห็นไหมคะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเกลียวธรรมดาถ้าเป็นคุณผู้ชายทั่วไปเนี่ยดูแป๊บเดียวก็เข้าใจแล้วไปซื้อมาได้เลยจากร้านพวกวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้เนาะอ่ะสาธิตวิธีการคนให้หน่อยค่ะ เห็นไหมคะ มันใช้งานง่ายเห็นไหมคะ กดขึ้น กดลง กด กดลงแล้วก็ดึงขึ้นแค่นั้นเองเห็นไหมคะ มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ แล้ววิธีการแบบเนี้ยมันจะทำให้ ไข่ที่อยู่ก้นถังน่ะมันกระจายได้เต็มที่ มันทำให้จุลินทรีย์ กินอาหารได้ทั่วถึงไข่ก็ไม่ไม่เน่า จากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเป็นวิธีการที่ ที่ฟาร์มเราใช้แบบนี้เนาะ <laughs> ง่ายไหมคะทุกคนฮันนี่ฟาร์มทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาตอนนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วค่ะทำไว้ใช้แล้วก็ทำไว้ขายที่หน้าบ้านซึ่งผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีมากๆเลยนะคะคือวิธีที่เราทำอ่ะเอาไปใส่บ่อกุ้งแล้วแบบทำให้น้ำน้ำในบ่อดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยลูกค้าก็ชอบก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะแล้วก็บอกต่อต่อกันไปหรือถ้าใครสนใจอยากจะหมักจุลินทรีย์เยอะๆไว้ใช้เองก็
ไงมิมี่
ก็มาดูที่อะไรนะจะบอกว่ามาดูงานที่ร้านได้นะคะมาดูงานที่ร้านได้เพราะว่าเราก็บอกแล้วก็สอนกับทุกคนที่อยากจะทำให้สำเร็จนะคะอยากจะทำให้สำเร็จแล้วก็ ถ้าทำทำไม่ได้ อย่าเพิ่งท้อมันต้องฝึกทำหลายๆรอบจนกว่าเราจะเข้าใจจนกว่าเราจะรู้ใจจุลินทรีย์นะคะทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามฮันนี่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ออนไลน์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย